สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชวนคุยกันค่ะ ฝึกโยคะยังไงไม่ต้องใช้เงิน ฝึกยังไงดีแบบที่เราจะไม่ต้องใช้เงินในการเข้าคลาส หรือไม่ต้องใช้เงินในการจ้างคุณครูให้มาดูเราเป็นพิเศษเป็น private class แบบนี้นะคะ มีวิธีการฝึกแบบง่ายๆเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราต้องฝึกในท่าที่เป็นกลุ่มเบสิกนะคะ ให้มั่นคงมั่นใจให้ได้ก่อน คราวนี้เวลาที่เราจะฝึกโยคะในกลุ่มเซตท่าเบสิกต่างๆนะคะ เราสามารถหาฝึกได้ใน YouTube คราวนี้ในการหาฝึกได้ใน YouTube หรือที่มีคนสอนแล้วทำเป็นลิงก์ทำเป็นคลิปอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ให้เรานำมาฝึกแล้วรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ในแต่ละ step ของการฝึกเลย เช่น เวลาที่คุณครูหรือผู้สอนเนี่ย ในคลิปบอกให้ยกมือขึ้นแล้วยืดตึงๆตรงๆ หรือบอกให้พับตัว หรือบอกให้ก้มตัวลงหรือบิดตัวในกลุ่มท่าต่างๆนะคะ เวลาที่เราฝึกด้วยตัวเองเนี่ยให้เราแค่รู้ตัวค่ะ ว่าเวลาเราบิดตัวในรูปแบบแบบนี้แล้วเราเจ็บเราตึงตรงไหนบ้างหรือเปล่า ให้มีสติรู้กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ เพราะเวลาที่เรารู้ตัวแล้วว่าเราเจ็บเราตึงให้เราหยุดแค่ตรงนั้นค่ะ น้ำย้ำแบบนี้เลยนะคะ เวลาที่รู้ตัวละ เช่น ฉันพับตัวลงไปเนี่ย ฉันขาฉันตึงมากเลย ฉันเจ็บมากเลย ให้เราหยุดอยู่ที่ความตึงความเจ็บณสเต็ปนั้นๆที่มันสุดๆของเราแล้วพอน้ำย้ำแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะนี่แหละค่ะ เป็นเคล็ดของความ สำเร็จว่าเนี่ยฝึกได้ยังไงแบบไม่ต้องเข้าคลาสหรือไม่มีเวลาเข้าคลาสอยากฝึกตอนไหนฝึกนะคะ หรือฉันอยากดูคลิปวิดีโอนี้แล้วฉันอยากทำตามทำได้เลยค่ะ คือทุกสิ่งอย่างแค่ทำแล้วมีสติอยู่กับตัวเองนะคะ อย่างเช่น อันนี้นำแนะนำคนทั่วๆไปนะคะ ว่าเราให้เราฝึกจากท่าเบสิกอย่างเช่นเคสของนำถ้านำต้องการฝึกในท่านี้แล้วนำยังทำไม่ได้อาจจะเป็นท่ายากนะคะเราก็จะดูคลิปของผู้สอน แล้วก็เอามาทำกับตัวเองทีละ step ทีละก้าวเลยว่าเช่น ฉันเอาเข่าไปวางบนแขนแล้วฉันอยู่ได้ไหม ฉันตึงแค่ไหน ฉันเจ็บแค่ไหน เพราะไอ้คำที่ว่าเอาเข่าไปวางบนแขนถ้าอยู่ไม่ได้คือหน้าเราจะขมำไปข้างหน้าแบบนี้เห็นไหมคะนำก็จะทำเหมือนกันในท่ายากทำแบบมีสติเหมือนกัน ถ้าเราฝึกในความเป็นแรกๆ เราฝึกในความเป็นเบสิกทำเหมือนกันดูคลิปเหมือนกัน แล้วเวลาเราฝึกก็ใช้ความรู้สึกเดียวกันเช่นฉันอยู่ท่านี้ โอเค ฉันได้แค่นี้ ฉันไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ฉันตึงสุดๆแค่นี้ แบบนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นการฝึกแบบที่ไม่ต้องเข้าคลาส ไม่ต้องมีคุณครู private หรือครูโยคะส่วนตัวก็สามารถฝึกได้ แต่มันจะเป็นอะไรที่ยากหน่อย เพราะเราต้องอยู่กับตัวเองจริงๆว่าฉันตึง ฉันเจ็บ แล้วฉันพอ เห็นไหมคะ คลิกง่ายมากๆเลย แล้วนำก็ยกตัวอย่างจากนำ นำก็มีดูตามคลิปต่างๆ ฉันอยากทำท่านี้ ฉันจะทำยังไงดี แต่สติต้องอยู่กับตัวเราเองแบบเต็มที่เลยค่ะ เราถึงจะรู้สึกว่า เออเราทำได้เราได้เรียนรู้เราได้เรียนรู้เป็นนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองซึ่งมันดีมากๆเลยนะคะสามารถนะคะดูคลิปนำทำไว้เป็นตัวอย่างของการฝึกในเซต basic ต่างๆนำจะอธิบายราย step เลยให้แต่ละคนเนี่ยลองทำดูด้วยตัวเองว่าฉันทำได้ดีแค่ไหนนำทำเป็น playlist ไว้เลยค่ะว่าสำหรับคนฝึกในกลุ่ม basic กลุ่มเบื้องต้นในครั้งแรกๆเลยเนี่ยจะเริ่มฝึกอย่างไรดีจะเริ่มวางตัววางขา วางแขนเอียงตัวได้ระดับไหนอย่างไรแล้วที่ตัวไม่เจ็บนะคะลองไปฟังดูค่ะนำอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดมากในแต่ละขั้นตอนการทำนะคะที่สำคัญเลยคือแค่เรามีสติอยู่กับตัวเองรู้ตัวเองว่าฉันเจ็บฉันตึงแค่นี้เท่านั้นแหละค่ะความบาดเจ็บจริงๆแล้วมันก็จะไม่มีสำหรับเราหรอกเพราะว่าถ้าเราฝึกเองเราเวลาเราเจ็บเราตึงแบบรู้ตัวเราก็จะเราก็จะหยุดเราก็จะพออยู่ที่ตรงนั้นอยู่ดีนะคะแล้วพบกันในคลิปดีๆแบบนี้นำมีทริคดีๆมาแนะนำเสมอๆค่ะพบกันค่ะสวัสดีค่ะ